มี สื่อท่านใดต้องการสอบถามในเรื่องไหนไหมครับ ก็คือในส่วนของเรื่องกัญชาเนี่ย ที่รัฐบาลได้ปล่อยเสรีเนี่ยทางประกาศกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมา ถึงข้อห้ามข้อกำหนดนะครับแล้วในส่วนของกระทรวงกลาโหมเองเนี่ยก็มีกำลังพลภายใต้ปกครอง ก็ได้สั่งให้หน่วยรับผิดชอบเนี่ยไปออกระเบียบคำสั่งให้สอดรับกับประกาศดังกล่าวนะครับก็ มีเรื่องของการนำเข้าการใช้การอะไรให้มันอยู่ในเรื่องของการรักษาแพทย์ทางการแพทย์นะครับ ทางสันทนาการเนี่ยคงห้ามนะครับแล้วก็หน่วยทหารเนี่ย ห้ามให้มีการใช้การบริโภคในหน่วยทหารโดยเด็ดขาด ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพันเอกนิรินทร์ ปุณโณทกนะคะ หัวหน้าคณะทำงานศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การกำลังสำรอง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาปราณบุรีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พันเอกนิรินทร์นะคะ เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมวันนี้ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีครับคุณเหน่งในส่วนของ วัตถุประสงค์งานวันนี้คือนโยบายท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้
ค่ะ
ผู้บัญชาการทหารบกต้องการให้เราส่งเสริมอาชีพให้ทหารก่อนปลดประจำการ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยเรามีภาคีอยู่คือสยามคูโบต้าและคูโบต้าประจวบคีรีขันธ์ วันนี้จัดกิจกรรมอบรมใบขับขี่รถขุดนะครับใบขับขี่นี้เป็นใบขับขี่ที่ได้พัฒนา ขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่จะขับขี่รถขุดมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน น้องทหารที่ได้ไปจะสามารถไปประกอบอาชีพและได้เพิ่มค่าแรงพิเศษ
ค่ะ
ตรงนี้ดีมากๆนะครับพูดตรงๆว่าถ้าเราไปเรียน หลักสูตรนี้ด้วยตนเองค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูง
ค่ะ
วันนี้เราเรียนทหารมาเรียนประมาณ16 นายก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ
แล้วก็เป็นจิตอาสาที่ร่วมกันระหว่างภาคีนะครับเช่นเดียวกันครับศูนย์การกำลังสำรองโดยท่านผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองเนี่ยจัดศูนย์นี้ขึ้นมารองรับภาคีทั้งหมดที่จะใช้
ค่ะ
พื้นที่ในการทำสาธารณประโยชน์ ทางนายอำเภอ ท่านปรีดาสุขใจท่านก็ใช้ศูนย์นี้ในการอบรม To be number one ในการอบรมยาเสพติด ทุกที่ที่ประชาชนต้องการทำนะครับท่านผู้บัญชาการบกท่านก็แจ้งให้เรียบร้อยแล้วว่าเราเนี่ยสามารถใช้ศูนย์นี้รองรับ
ค่ะ
ให้ประชาชนเข้ามาที่สนใจเข้ามาใช้ศูนย์นี้ได้เพื่อประโยชน์ทางสังคมทั้งหมดสาธารณประโยชน์ได้หมดแล้วครับเรายินดีต้อนรับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางหน่วยขอขอบคุณท่านรองอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ